ครับ นี่ก็เป็นเหรียญหล่อฉลุนะครับหล่อแบบโบราณนะเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งประวัติศาสตร์ของวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นเหรียญพิเศษวาระอายุวัฒนมงคลครบ 66 ปี นะครับ วันที่ 21 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 คือทำขึ้นมาเป็นเหรียญพิเศษนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษซึ่งเป็นเหรียญหล่อที่ ครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์สุวรรณกายฤทธิรุทเป็น มวลสารวันนี้ มวลสารพิเศษจากเหรียญสตังแดงสตังรูนะครับ เนี่ยเราจะหล่อหลอมแล้วนี่เป็น พระนาคปกสมัยรัชกาลเป็นเนื้อเงินนะฮะ แล้วอันนี้เป็นทองที่เขาถวายพ่อมาเป็นรูป นะครับแกะเป็นรูปองค์พ่อจตุคามรามเทพวันนี้เราก็จะนำเหรียญโบราณอันนี้หล่อทำมวลสารรุ่นสุวรรณกายฤทธิรุทเลื่อนสมณศักดิ์พระวชิรญาณนะครับในวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีวันศุกร์ที่ 12 นะครับ
อธิบดีเป็นธงชัย
ก็โดย นี่ครับ เป็นคนพลีมวลสารเองคือพระวชิรญาณหรือพ่อโชติธรรมวโรของเรา เดี๋ยวก็ได้เลิกแล้วเดี๋ยวเราไปดูพิธีการหลอมนะครับที่หน้าองค์พ่อจตุคามรามเทพตำหนักพ่อใหญ่ ที่วัดพุทธไทยสวรรค์พระอารามหลวงแห่งนี้ครับ เรียบร้อยครับมอบ ให้ช่าง ไปทำการหล่อ